ครับสวัสดีครับพี่น้อง เข้าสู่ช่องหนุ่มเมืองชลคนรักเกษตร มื้อนี้นอนนาครับ มานอนนาเลี้ยงไก่ ครับ ไก่รุ่นใหม่ครับ รุ่นเก่า หมากินเรียบ รุ่นใหม่ครับ ตอนเพาะ กับบ่ได้ อัปเดตให้พี่น้องฟัง พี่น้องเบิ่งครับ ตอนนี้ก็ เริ่มสิเข้า2 เดือนแล้วครับ รุ่นใหม่รุ่นที่3ก็กำลัง เป็นตะเบิงครับ บ่มีหยังครับ ยุคโควิด อยู่ไฮ่อยู่นา เลี้ยงไก่ อัปเดต ไก่รุ่น3ให้พี่น้องเบิ่ง ความเป็นตาฮักครับ หวังว่า สิรอดจาก ปากหมูปากหมา <laughs> บริเวณคอกไก่ อยู่ไฮ่อยู่นาครับ อยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนาบ่มีหยังกะ นอนนาเลี้ยงไก่ล่ะครับ บรรยากาศ เช้าๆลมเย็นๆครับอากาศหนาว ลมมาแล้วครับ ลมหนาวมาแล้ว ทางในก็จะเป็น คอกอนุบาล เดี๋ยวเข้าไปเบิ่ง อันนี้ก็จะเป็นคอกอนุบาลครับ รุ่นที่4กำลังเป็นตาฮัก เห็นบ่พี่น้อง โอ้บ่เห็น บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาครับ หนุ่มเมืองชล บ่มีหยังหลายครับ มาอัปเดต ไก่ ให้พี่น้องเบิ่ง ครับ ไก่น้อยรุ่นใหม่ กำลังงามเนาะครับเนาะ ครับ ก็ คลิปนี้ก็มีหยังหลายครับ อัปเดตไก่น้อย ให้ พี่น้องเบิ่ง ก็ขอขอบคุณสำหรับ ผู้เข้ามาเยี่ยมชม ขอขอบคุณ ผู้ที่มาติดตาม ช่องหนุ่มเมืองชลคนรักเกษตรครับบ่ได้อัปเดต วิดีโอโดนนะครับช่วงโควิดก็เลยบ่มีหม่องไปหม่องมา ก็เลยบ่ได้ถ่ายวิดีโอให้พี่น้องเบิ่งครับ หนุ่มเมืองชลก็สิคอยหาคลิป ไปเรื่อยๆครับ จึงสิคอยมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง เนาะครับเนาะ จึงคอยถ้ารับชมกัน สำหรับคลิปนี้ก็หนุ่มเมืองชลก็บ่มีหยังหลาย ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ